สวัสดีครับ กลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะฮะ กับเกม PUBG Mobile ซึ่งวันนี้นะฮะ ก็ กำลังคิดอยู่ว่า จะเปิดกล่องไหนดี ซึ่งคิดไปคิดมาก็อยากเปิดกล่องปืนนะ แต่ปืนมันก็จะมีจนถึงสิ้นเดือนนี้ใช่ไหม ประมาณนั้นแหละ สิ้นเดือนนี้ แต่อีกใจหนึ่งก็อยากเปิด กล่องไหนวะ กล่องนี้สิ อยากได้อะ แต่อีกใจนึงก็อยากเปิดกล่องนี้เหมือนกัน เดี๋ยวสิ ไม่ใช่กล่องนี้ กล่องนี้สิ เพราะอยากได้กระเป๋า คิดหนัก คิดหนัก คิดหนักมาก คิดหนัก แต่ชุดก็เท่นะ รถก็เท่ หัวก็เท่ แต่อันนี้ก็เท่ โอ้โห คิดหนักเลยอ่ะงั้นเอากล่องตัวตลกแล้วกันรอบนี้ รอบนี้เดี๋ยวผมเอากล่องตัวตลกสัก3ทีแล้วกัน คูณ13ทีนะฮะ ถ้าไหวอะนะ ถ้ามันพอนะ น่าจะพอแหละ แล้วที่เหลือก็จะเอาไปลงกับปืนแทนนะฮะ ปืน The Fool นะฮะ งั้นมาดูกันเลยดีกว่าว่าจะได้อะไรบ้าง เริ่มจากสุ่ม กระเป๋าก่อนแล้วกัน อยากได้กระเป๋าอะ มา รอบที่1 1 2 3เนี่ย ถ้าเกิดมันมีอันนี้ขึ้นเนี่ย แปลว่าผมจะไม่ได้อะไรเลย <laughs> นี่มันก็คือชุดสำหรับคนดวงซวยอย่างผมนะฮะ โอ้โห คือต้องซวยในระดับซวยอะฮะ ซวยของซวยอะถึงจะได้ชุดนั้นมา ไหนเอามาใส่ดิ นี่คือชุดของคนที่ซวยจัดๆเลยนะฮะ อย่างเช่นผมนะ โอ้โห คือต้องสุ่มให้ได้แบบห้ามเกินของม่วงอะฮะ ประมาณ200ทีมั้ง ถึงจะได้ชุดที่ผมใส่เมื่อกี้นะ คือแบบเป็นอะไรที่แบบ โอ้โห คิดไปคิดมานี่คือเหี้ยเลยนะ เหี้ยแม่ มากระเป๋า ต่อ รอบ2กระเป๋า กระเป๋า ต้องอย่างนี้สิ พอใจละ อ๋อ พอใจ พอใจอย่างมาก กระเป๋า เอามาใส่เลยดีกว่า โอ้โห โคตรเท่ ชอบมากๆเลยกระเป๋าเนี้ย โอ้โห ใช้ได้ โอ้โห จะเหน่อทำไมวะเนี่ย ไม่ต้องสุ่มแล้วเนาะ เพราะไม่มีอะไรต้องการแล้วอะ ที่เหลือไปลงกับปืนแล้วกัน ปืนจ๋า ขอปืนอีกสักกระบอกสองกระบอกสินะ คือถ้าเกิดได้ปืนกระบอกหนึ่งในการสุ่มรอบนี้ถือว่าคุ้มนะ เพราะปืนมันจะได้เท่ากับ3 material นะฮะ ถือว่าคุ้ม ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้มันออกอย่างนั้นนะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะออกหรือเปล่า เนี่ยเห็นไหม หมุนอีก อีก เอาอีกเอ้ย โอ้โห มาไซส์ลุ้นเลย ลุ้นลุ้นลุ้นมากเลยเนี่ยเมื่อกี้ แต่แบบขยะล้วนเลย โอ้โห โอ้โหขยะล้วนๆมาทีเดียวก็ไม่ออกขยะล้วนๆ ฮัลโหล ฮัลโหล โอ้โห คือดวงผมมันใช้กับไอ้กระเป๋าเมื่อกี้ไปหมดแล้วเหรอ ฮัลโหลของก็เยอะแยะเนี่ยของดีๆนะทำไมไม่ออกฮะ มาอีกสองรอบ โอ้โห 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 ไม่มีคำบรรยายใดๆจริงๆ มาทีเดียวสักชิ้นก็ไม่ออก ปืนก็ไม่ออกชุดใหม่ก็ไม่ออกไม่มีอะไรออกเลย อะไรวะโคตรเซ็งโคตรเซ็ง ไหนๆอันนี้ก็ครบ10ละแถมให้แล้วกันเนาะ เฮ้ย คือ เท่ไหมมันก็ เท่ก็ได้มั้งแต่ก็ไม่ได้ชอบอะ เฮ้ย ไม่มีทั้งสองชิ้นก็โอเคมั้ง แต่มันไม่ใช่ของที่ต้องการอะ <sighs> ทำไมต้องเป็นชุดนี้ด้วยนะที่ rate up พอชุดอื่น rate up แม่งก็ไม่ออก <sighs> อย่างน้อยเราก็ได้กระเป๋ามาอย่างน้อยนะ อย่างน้อยนะเมื่อกี้ก็หลายพันนะ <sighs> เซ็งเซ็งเซ็ง
มันดิ่งตึกใกล้สองตัว
โอเค มีสนามลานมวยไหมอ่ะ
มันไม่ได้ลงลานมวยนี่
เฮ้ย
มันลงตึกใกล้
มีตัวหนึ่งใกล้ๆเอ้ยมีสองตี้มีสองตี้เลยฮะมีสองตี้เลย
ตึกข้างหลังอะ มันลงข้างหลังเนี่ย ไอ้ตึกใกล้สุดอะ
มีสองตี้พี่ โอ้ไม่ชอบเลยไม่มีปืน
มันขับรถแล้ว
มันได้รถ
ขับไปไหนวะ โน่นโน่นมันขับไปโน่น
Enemies ahead!
แล้วก็วิ่งอยู่ตัวหนึ่งวิ่งอยู่ตึกนี้ตัวหนึ่งเข้าตึกนี้ตัว หนึ่ง
Enemies ahead!
รีบไปเอามันก่อนที่มันจะมาเอาเรา นี่มันวิ่งไปตึก L แล้วตึก L
Enemies ahead!
ผมเห็นละ ระวังนะพี่
แต่ตึกแดงไม่รู้ออกมาหรือยังนะ โอ้ข้างหลังมีอีกตี้หนึ่งอ่ะมันยิงอยู่ไปนี่พี่น็อกมันในตึก
มันอยู่ไหนฮะ
L พี่น็อกไปละ มันยิงอีกตี้ยังอยู่ตึกตรงข้ามนี่วิ่งมาละ
มันอยู่ใกล้ๆพี่ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ข้างล่างเร็วๆ พี่กระสุนหมดเชี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห
มันดึงเพื่อนมันอยู่ นั่นอะ
ฮัลโหลอะไรของเขา
ขึ้นบันไดไปแล้ว
โอ้โห
โอ้เซ็งเลยว่ะ
โอ้เมื่อกี้มันพี่อยู่ข้างในอ่ะโทษเลยฮะผมช่วยพี่ไม่ทัน
ใช่ น็อกเพื่อนมันไว้ตั้งนานแล้วพี่วิ่งเข้ามาแล้วกระสุนพี่หมด ดูดิกระสุนเขียวไม่เหลือสักนัด
เมื่อกี้ผม โอ้
ไม่จบตรงนั้นยังไม่จบอะไรกัน
เห็นละ
บอท
โอ้โหทำไมมันต้อง
ขวาขวา บอทแม่งวิ่งเร็ว
โอ้
อินเดียว่ะไม่ใช่บอทเฮ้ยคน
โหเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
นั่นไงเพื่อนมันอยู่ขวาเพื่อนมันอยู่ขวา อันนี้บอทตัวนี้บอทเพื่อนมันอยู่ขวา
อยู่บนชั้นสองเห็นแล้ว
ขวาก็ดังแดงมีนะ อันนี้บอท เพิ่งวิ่งเข้าไปเมื่อกี้
แต่เมื่อกี้ผมเห็น ชั้นสอง
เอาเหรอ
ใช่ไม่ใช่ตัวนี้ด้วย นี่ได้ยินป่ะฮะ
ทำไมปืนขึ้นทางขวาวะเมื่อกี้ตอนที่ยิงเพื่อนมันเสร็จ
เหมือนมันโดดลงมาเลย
ระวังสโคปด้วยนะคูณ4เดี๋ยวระยะประชิดอ่ะ เป็นยากมากเลยสนามมวยมืดมองไม่เห็น
เหมือนมันแอบอยู่อะ เห็นละ
น่าเห็นไหมมันนั่งรอเลย จบอินเดียหมดแล้วที่นี่
หึเสียงตีน
โอ้โหยิงสบายเลยว่ะ รอเลยรอเลยขึ้นมาแล้ว โอ้โหคิวสบายเลยอะ
ตัวเดียวหรือเปล่า ตัวเดียว
ตัวเดียวบอท
บอท เงียบเหงาเลย
ไม่เป็นไรให้ซ้อมก่อนให้ซ้อมก่อน ให้เก็บไปสัก20คิวก่อน
มีอาร์คกับ MK
โอ้
ก็
ยังดีดีแล้วเล่นคนเดียว
เอามา
MK จะได้เคาะได้
เคาะเล่นแล้วกัน ผมพลาด มันหาย นี่โอ้คน
นั่นแหละข้างหน้าข้างหน้าโขดหิน
ได้
ตัวเดียวเหมือนกัน โอ้โหคูณ4เลยเหรอวะ คูณ4เลยเหรอวะ โอ้โห โคตรโหด
ระยะเนี้ยระยะใกล้ๆคูณ4ก็ได้ฮะไม่ใช่ปัญหา
เฮ้ยนี่มาแล้วมาแล้ว หมดไปดีครับ อ๋อโอเค
เฮ้ยเดี๋ยวเสียง
นั่นไงมาแล้ว บอทโอ้โหเหลือเฟือตานี้
ให้ตายเถอะบอท ดูนะ
ยิงกระจุย
เอ๊ะทำไมมีรถไหม้
เฮ้ยรถไหม้รถไหม้รถไหม้
เหมือนรถคันนี้แหละที่รถที่ผม
อ๋อ
เจอนะน่าจะเป็นคันนี้แหละ โอ้
ขวานั่นไงสาเหตุของการรถไหม้
โอเคโอเคโอเค
คนเดียวเองจอดเนินนี่แหละ เฮ้ยสองแล้วว่ะ สองแล้วเอาข้างล่างก่อน ตัวอ้าวตายเลย
ได้เลย
ข้างบนมีตัวทั้งนั้นอ่ะ มันมีเสียงปืนสองเสียงนะมีเสียงปืนสองเสียงนะอยู่บนตึกอ่ะ
แต่ข้างบนอยู่ไหน ใช่ใช่
ดูบนตึกอ่ะ
มันเปลี่ยนปืนยิงผมเปล่า
โอ้โหเพลง เออไม่แน่ว่ะ
ผมก็ไม่อยากรู้ด้วย
ไปเลยไปเลยไปเลยอันตรายตรงเนี้ย โล่งเกิน
อยู่ไหนกันหมดมีแต่อินเดีย โอ้ยตกใจนึกว่าใคร <laughs> เครื่องบิน
ตรงเนี้ยน่าเล่น ตรงกลางวงอ่ะน่าเล่นเลย
โผล่มาซะน่ากลัวเลย เดี๋ยว
นั่นข้างล่างขวา
คนเห็นแล้ว
ตรงหน้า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 
ใช่ใช่ใช่ ผมไม่แน่ใจมันเห็นผมหรือเปล่า
โอ้โหรถมาขนาดนี้มันต้องเห็นอยู่แล้วล่ะ เห็นไหมนั่งรอเลย
เพื่อนมันอยู่ไหนเพื่อนมันอยู่ไหน
เพื่อนมันอยู่ไหนประเด็น โล่งนะตรงนี้หาลืมก่อน ห้องน้ำห้องน้ำดูห้องน้ำก่อน น้ำซ้าย นั่นแหละต้นไม้ต้นไม้เพื่อนมาแล้วต้นไม้ข้างหน้าขวาน่ะต้นนั้นน่ะนั่งอยู่เห็นปะ
อ๋อเห็นแล้ว เห็นแล้ว โอ้โหคือมันหลบได้อย่างเนียนผมประชดนะ <laughs> โอ้โหคือแบบตัวผมมาครึ่งตัว ยังกล้าหลบ ให้ตายเถอะ อุ้ยตกใจนึกว่าคน โอเคตรงนู้นมีคนน่าเห็นละ
สองตัวเลยนอนหันหน้าเข้าหากันมันบ้าเปล่าวะ ยิงซะก่อนที่คนอื่นจะแย่งยิงเนี่ยนอนอย่างนั้นน่ะ
<laughs>
นอนแบบ น่าโดน AW มากอ่ะ
ใช่ไหม
คนละเม็ด
คือถ้ามี AW นี่คือจบไปแล้วอ่ะจริงๆโอ้โห
ปักเนิน ปักเนิน ปักเนินยิงไม่ได้
ต้อง โดนตาย
อ้าวแล้วอีกตัวหายไปไหนอะ
ใช่ไหมผมก็งงเหมือนกัน
เมื่อกี้มันนอนกันอยู่สองตัวไม่ใช่เหรอ
ใช่
อ๋อมันก็คงตายเพราะนอนละ
อยู่ๆมันตายเฉยเลย
ไล่เช็คนี้ก่อนเลย
อะไรขอบไปเลยแล้วกันถ้าโชคดีก็จะเห็นมันอยู่แถวๆนี้
โอ้โหหลุมเพียบ ฮัลโหล ไหนวะ
โอ้ยตกใจโอ้
โอ้โหงูไอสัตว์อ้าวทำไมเหลือตัวเดียวอะ
เอา นั่นดิ
เฮ้ย
ตกใจ
เราก็ลืมดูคน
<laughs> ผมตั้งใจส่องมากเลยจนลืมดูว่ามันเป็นหลืบ
โอ้ยอินเดีย